สร้างฝันเพื่อสันติสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันในรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุข รายการที่นำเสนอเรื่องราวผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความสวยงามตามสังคมแบบพหุวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมคะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โดยทางรัฐบาลเองค่ะได้มีมติในการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะมีการสนับสนุนให้มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ ให้ประชาชนได้มีรายได้จากสถานที่ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ โดยในเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอเบตง เตรียมที่จะเปิดตัวสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในอาเซียน นั่นก็คือจุดชมวิว Sky Walk ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมความงามของ Sky Walk เราไปทำความรู้จักกับมนต์เสน่ห์ของอำเภอเบตงกันก่อนเลยค่ะ
อำเภอเบตงเป็นที่รู้จักของคนไทยทุกเพศทุกวัยที่เราเรียนรู้มาจากหนังสือเรียน ในฐานะอำเภอที่ตั้งอยู่ใต้สุดของประเทศไทยนะครับ แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเบตงนั้นเป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์นิยมจะเดินทางมาพักผ่อนกันที่นี่เป็นจำนวนมาก เพราะเบตงเป็นเมืองในหุบเขาที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่น่าจดจำเราจะมาทำความรู้จักกับอำเภอเบตงกันให้มากขึ้น ในฐานะเมืองต้นแบบด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้อำเภอเบตงนั้นคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่านักท่องเที่ยวคนไทย เพราะว่าอำเภอเบตงนั้นอยู่ห่างจากตัวเมืองยะลาออกไป หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ที่ตั้งของอำเภอเบตงนั้นมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงบนเนินเขา ยื่นเข้าไปในพื้นที่ของประเทศมาเลเซีย และตัวเมืองเบตงก็อยู่ห่างจากชายแดนเบตงเพียง เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นครับประกอบกับที่นี่เป็นดินแดนที่มีความเป็นมาและวัฒนธรรมของชนชาติต่างๆผสมผสานกันอย่างกลมกลืน อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมาย และถ้าคิดจะเที่ยวให้ครบทั้งหมดในอำเภอเบตง ก็คงจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันเลยทีเดียวครับ เริ่มจากการเที่ยวชมในเมืองเบตงก็จะประทับใจในความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยเชื้อสายภาคใต้ และชาวไทยเชื้อสายมาลายู ประชาชนทุกเชื้อชาติสามารถมีความสุขบนวิถีชีวิตของตนเองร่วมกัน จึงพบว่าในเมืองเบตงนั้นมีศาสนสถานทั้งวัดไทย วัดจีน มัสยิด และโบสถ์คริสต์ด้วยครับ และยังมีศิลปะร่วมสมัยที่ศิลปินรุ่นใหม่ได้สะท้อนความเป็นชาวเบตงผ่านภาพวาดสตรีทอาร์ตไว้ในมุมถนนต่างๆของเมืองเบตงด้วยครับ ส่วนหอนาฬิกานั้นเป็นเสมือนสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงใจกลางเมือง โดดเด่นเป็นสง่า ใครมาก็ต้องถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ร่วมกับตู้ไปรษณีย์ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างขึ้นตั้งแต่ก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ ไม่ห่างจากหอนาฬิกามากนักก็ต้องไปถ่ายรูปกับอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์เป็นอุโมงค์รถยนต์ลอดใต้ภูเขาแห่งแรกของประเทศไทย ในยามค่ำคืนจะมีการติดไฟประดับประดาอย่างสวยงาม ทำให้เบตงเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาทั้งกลางวันและกลางคืนครับ
การเตรียมพร้อมรองรับสนามบินของชาวเบตงเนี่ยจริงๆเราเตรียมมาก่อนหน้านี้เตรียมในฐานะที่เป็นเมืองต้นแบบด้านการท่องเที่ยวตามที่รัฐบาลได้ให้โจทย์เรามานะครับในเรื่องของการเตรียมการรองรับการเปิดใช้สนามบินแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับการเป็นเมืองต้นแบบด้านการท่องเที่ยวด้วยครับเราจะต้องเตรียมในเรื่องของสถานที่เที่ยวที่กินที่นอนสามอย่างนี้เป็นหัวใจหลักของของการท่องเที่ยวครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเช่นทะเลหมอกก็ดีอย่างเช่นบ่อน้ำพุร้อนอย่างเช่นไม้ดอกเมืองหนาวอุโมงค์ปิยมิตรสิ่งที่มันมีอยู่เดิมแล้วเนี่ยครับก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาเนี่ยให้มันสอดคล้องกับความเป็นเมืองต้นแบบ ด้านการท่องเที่ยวเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นจะต้องมีระบบสาธารณูปโภคที่พร้อมครับมีที่จอดรถเพียงพอมีห้องน้ำที่สะอาดนี่คือเมืองท่องเที่ยวที่จะต้องมีส่วนนี้ประกอบด้วยซึ่งเราเตรียมในเรื่องของของมาตรการสถานที่ท่องเที่ยวเอาไว้แล้วมีคณะทำงานที่จะดูแลในเรื่องนี้อยู่อยู่แล้วในส่วนหนึ่งครับ ในเรื่องของที่นอนก็คือที่พักอาศัยเนี่ยครับก่อนหน้านี้ปรากฏว่าเมื่อขณะที่เราเปิดประเทศอยู่เนี่ย นักท่องเที่ยวของเราในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นพี่น้องจากมาเลเซียเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ก็จะมีการแย่งพื้นที่กันครับแย่งที่กินแย่งที่เที่ยวแย่งที่นอนกันเนี่ย ระหว่างคนนักท่องเที่ยวชาวไทยกับชาวมาเลเซีย วันนี้เนี่ยการปรับตัวของสถานที่พักเพื่อรองรับการท่องเที่ยวเนี่ยมากขึ้นเนี่ยครับก็จะมีโรงแรมที่ผุดขึ้นขึ้นเนี่ย เพื่อรองรับสนามบินเนี่ยตอนนี้ก็คือเตรียมไว้สองโรงแรม โรงแรมที่มีอยู่แล้วเนี่ยครับก็จะมีการปรับปรุงเพื่อเปิดห้องพักเพิ่มขึ้นซึ่งซึ่งซึ่งก็จะเกิดขึ้นในเรื่องของโรงแรมขนาดใหญ่ ในเรื่องของ ที่พักที่เป็นระบบแบบโฮมสเตย์ก็กำลังเกิดขึ้นเหมือนเป็นดอกเห็ดในขณะนี้ในพื้นที่ที่มีการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติครับเพื่อรองรับจำนวนของนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เนี่ยให้มีให้มีจำนวนที่เพียงพอ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของที่กินครับเบตงวันนี้เป็นเมืองแห่งอาหารการกินเพราะคนที่มาที่นี่วันนี้หลั่งไหลมาเนี่ยเบตงมีอาหารพื้นถิ่นเนี่ยที่หลากหลายเมนูครับกลายมาเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งประเภทอาหารการกินเนี่ยก็จะหลั่งไหลมาที่นี่เราก็จะเตรียมในเรื่องของความเป็นมาตรฐานของเบตงก็ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานเพื่อดูในเรื่องของเมืองแห่งอาหารการกินเนี่ยครับเราก็เลยได้ประกาศให้เบตงเนี่ยเป็นมีร้านอาหารมาตรฐานเบตงขึ้นซึ่งจะเป็นมาตรฐานที่เกินไปกว่ามาตรฐานของ Green Food Good Taste อันนี้คือสามอย่างที่เป็นหัวใจหลักครับคือที่เที่ยวที่กินที่นอนเพื่อที่จะรองรับการเปิดสนามบินและเพื่อที่ให้มันสอดคล้องกับความเป็นเมืองต้นแบบด้านการท่องเที่ยวครับ
คุณผู้ชมคะที่อำเภอเบตงนั้นเต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรม มีอาหารการกินที่อร็ดอร่อยอย่างไก่เบตง ที่เรียกได้ว่าถ้าใครริมลองแล้วก็ต้องยกนิ้วให้ว่าเด็ดจริงๆค่ะ นอกจากนั้นก็คือการมีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ น่ารักและใจดี ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่มีมนต์เสน่ห์รอให้ผู้คนได้เข้าไปสัมผัสกันค่ะ และมากกว่านั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยที่เป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสัมผัส นั่นก็คือการเข้าไปชมทะเลหมอกนั่นเองค่ะ โดยจุดที่สามารถชมทะเลหมอกสวยๆ และเป็นที่นิยมในกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีอยู่หลายจุดด้วยกันนะคะ จะมีที่ไหนบ้างเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับใครที่มาถึงอำเภอเบตงแล้วไม่ได้ตื่นเช้ามาชมทะเลหมอก ก็ดูเหมือนว่าท่านจะยังมาไม่ถึงเบตงนะครับ เพราะที่นี่คือเมืองแห่งสายหมอกและดอกไม้ จุดที่สามารถชมทะเลหมอกยามเช้าได้สวยที่สุดก็คือ จุดที่สามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบความท้าทาย ก็ต้องมาที่ยอดเขาคูนุงซิลิปัตหรือกุนุงซิลิปัตห่างจากตัวอำเภอเบตงไปบนเส้นทางหลวงยะลาเบตงประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร ซึ่งยอดเขาแห่งนี้จะอาศัยรถยนต์ขึ้นไปได้เพียงช่วงหนึ่งเท่านั้นครับ จะต้องเดินเท้าขึ้นสู่ยอดเขาอีกประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งเป็นมุมมองที่คุ้มค่าแก่การรอคอยแสงแรกของวันใหม่ บนยอดเขาคูนุงซิลิปัตเป็นอย่างมากครับ จุดชมทะเลหมอกอีกแห่งที่สวยงามไม่แพ้กัน และดูเหมือนว่าจะได้รับความนิยมมากที่สุด ก็เพราะการเดินทางขึ้นไปชมทะเลหมอกนั้นมีความสะดวกสบาย นั่นก็คือในพื้นที่ของเขาไมโครเวฟ ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สองพันสามสิบแปด ฟุต ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอเบตงออกไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ตั้งอยู่ที่ตำบลอัยเวง จึงเรียกที่นี่กันว่าทะเลหมอกอัยเวงนั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะ ทะเลหมอกที่สวยที่สุดในภาคใต้ เป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีการปิดด่านพรมแดน นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวไม่ได้ แต่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เองค่ะ เราจะเห็นภาพนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางมาชมความงามของทะเลหมอกนะคะ ดังนั้นชุมชนต่างๆ จึงต้องมีการจัดการมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า การจำกัดจำนวนผู้เข้าชมทะเลหมอก ซึ่งสามารถเข้าชมได้ตลอดทั้งปีด้วยนะคะ ใครที่ไปชมที่อื่นแล้วไม่เจอทะเลหมอก มาที่นี่ไม่มีโดนเทอย่างแน่นอนค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะ ที่ผ่านมาจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยเวงนั้นเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมความสวยงามของทะเลหมอก มากถึงปีละประมาณ สองแสน คน และยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัย และมาตรการการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งการก่อสร้างสกายวอล์กทะเลหมอกไอเยเวงนี้ ก็คาดว่าจะสามารถรองรับปริมาณนักท่องเที่ยวได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญสกายวอล์กแห่งนี้ยังถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวเบตง เนื่องจากว่าเป็นสกายวอล์กที่มีความยาวมากที่สุดในอาเซียนด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้เรามีจุดชมทะเลหมอกอยู่ก่อนแล้ว จากการตรวจสอบแล้วก็พบว่าบน ภูเขาแห่งนี้ครับมีทะเลหมอกที่สามารถที่จะชมได้ทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วัน เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แปลกครับที่ธรรมชาติได้มอบให้กับพื้นที่อำเภอเบตงที่โดยเฉพาะที่ตำบลอัยเวงเนี่ยครับ ถ้าเราไปชมทะเลหมอกเนี่ยแถวภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเราก็จะเห็นทะเลหมอกในช่วงปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมครับแต่ถ้าทะเลหมอกที่อัยเวงที่อำเภอเบตงเนี่ยใต้สุดสยามแล้วเนี่ยเราก็จะพบกับทะเลหมอกได้ สามร้อยหกสิบห้า วันจริงๆที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหรือหน้าหนาว เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของสกายวอล์กเนี่ยหลังจากที่เราค้นพบจุดชมทะเลหมอกแล้วเนี่ย ก็ จังหวัดยะลาเนี่ยครับก็ได้จัดสรรงบประมาณเป็นงบประมาณยุทธศาสตร์จังหวัดยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัดเนี่ยครับเพื่อมาพัฒนาพื้นที่พัฒนาศักยภาพระหว่างจังหวัดยะลาร่วมกับกรมป่าไม้ในการขอใช้พื้นที่ ป่าสงวนแห่งชาติที่นี่ครับมาจะสร้าง เป็นตัวสกายวอล์กทะเลหมอกอัยเวงขึ้นมาครับ
คุณผู้ชมครับ ความพิเศษของ Skywalk ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ เป็นอาคารโครงสร้างเหล็กที่มีความสูง สี่สิบห้า เมตร มีระเบียงทางเดินความยาว หกสิบสาม เมตร ที่ยื่นออกไปจากฐานทำให้สามารถชมทะเลหมอกได้ไกลออกไปกว่าเดิม และส่วนปลายระเบียงนั้นถูกออกแบบให้เป็นพื้นกระจกใสที่สามารถมองทะลุลงไปได้ถึงพื้นเบื้องล่างเลยทีเดียวครับ
การออกแบบโครงสร้างเนี่ยก็คือเราใช้สถาปนิกแล้วก็ทางโยธาธิการจังหวัดเนี่ยครับเป็นการออกแบบโครงสร้างโดยที่ ได้ดูรูปแบบของหลายๆที่ครับมาประกอบกันแล้วก็ออกมาเป็นโครงสร้างที่เป็นลักษณะของของ เป็นโครงสร้างที่เป็นเหล็กเป็นส่วนใหญ่เนี่ยครับแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับ กับภูมิภูมิทัศน์และก็วัฒนธรรมของพื้นที่ครับความคืบหน้าวันนี้ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบ กันยานี้ก็จะถือว่าเป็น สัญญาจะสิ้นสุดลงแล้วก็ สัญญาสิ้นสุดเนี่ยหมายถึงว่ามีการต่อสัญญามาจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเนี่ยครับ ก็หลังจาก ยี่สิบ กันยาก็จะส่งมอบงาน งวดสุดท้ายก็ถือว่างานในการก่อสร้างเฟสแรกเฟสที่หนึ่งเนี่ยก็จบลงครับหลังจากที่มีการก่อสร้างหลังจากที่มีการส่งมอบงานงวดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบ กันยาแล้วเนี่ยในขั้นตอนของระเบียบทางราชการครับก็จะ เจ้าของผู้ดำเนินการเนี่ยผู้รับผิดชอบโครงการเนี่ยก็คือโยธาธิการจังหวัดเนี่ยก็จะต้องเอาทรัพย์สินตรงนี้ครับไปขึ้นทะเบียนไว้กับราชพัสดุเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการส่งมอบคืนให้กับกรมป่าไม้เพื่อใช้ประโยชน์ครับขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนทางธุรการซึ่งจะต้องไปสู่กระบวนการประกาศในราชกิจจานุเบกษาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในขั้นในในขั้นตอนนี้ครับ เราคิดว่าสกายวอล์กเนี่ยเป็นสิ่งที่คาดหวังของพี่น้องประชาชนของนักท่องเที่ยวทั้งประเทศครับที่ ต้องการมาชมสกายวอล์กทะเลหมอกอัยเยอร์เวง เพราะฉะนั้นเราก็มีการพูดคุยกันครับระหว่างพื้นที่ก็คืออำเภออบตที่อยู่พื้นที่นะครับเราคุยร่วมกับจังหวัดและก็ป่าไม้ครับมีข้อตกลงร่วมกันก็คือว่างานธุรการก็เดินไปตามปกตินะครับในเรื่องของการออกระเบียบการประกาศราชกิจจาแต่ว่าสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างตรงนี้ครับเมื่อมีการขึ้นทะเบียนไว้กับราชพัสดุแล้วเนี่ยหมายถึงว่าหลังจากที่ส่งมอบงานงวดสุดท้ายก็จะไปขึ้นทะเบียนกับราชพัสดุภายในสามสิบวันใช่ไหมครับ เมื่อขึ้นทะเบียนกับราชพัสดุแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ชมได้ได้ขึ้นมาชมทะเลสกายวอล์กโดยที่ยังไม่มีระเบียบในเรื่องของการบริหารจัดการมาเกี่ยวข้องนั่นก็คือว่าต้องมีการบริหารจัดการภายในก็คือยังไม่มีการเก็บค่าบริการแต่ว่าถือว่าอยู่ในช่วงของการทดสอบเอ่อเบื้องต้นก่อนที่จะมีการบริหารจัดการอย่างเป็นทางการต่อไปครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวอัยเยอร์เวง เพราะว่าปริมาณนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมทะเลหมอกอัยเยอร์เวงอะค่ะ เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตัวระเบียงชมหมอกเดิมจุดที่หนึ่งอะค่ะ ตรงนั้นจะมีความสามารถในการรองรับได้ค่อนข้างจำกัด ก็เลยมีแนวคิดที่จะขยายจุดชมวิวขึ้น แต่ทำยังไงถึงจะให้แตกต่างจากที่อื่นอะนะคะ ก็เลยก่อเกิดเป็น Sky Walk ขึ้นมา ซึ่ง หลังจากก่อสร้างก็ได้รับความสนใจทั้งจาก นักท่องเที่ยวแล้วก็หน่วยงานต่างๆมากมาย แล้วก็สอบถามกันเข้ามาตลอดเลยค่ะว่าว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้บริการจะขอขึ้นมาดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ไม่อนุญาตให้เข้ามาเนื่องจากยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างยังไม่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากเปิดให้บริการแล้วอะค่ะ นักท่องเที่ยวก็สามารถชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือจากตัวระเบียงกระจกตรงนี้นะคะ ซึ่งกระจกจะมีทั้งหมด สิบหก แผ่น ความหนา สาม เซนติเมตรนะคะ ส่วนเส้นตัวเขาเรียกว่าอะไร เส้นรอบวงระหว่างขอบนี้ถึงขอบโน้นนะคะ สิบสอง เมตร ซึ่งจาก เขาเรียกว่าก้าน ตัวตัวก้านที่ต่อกับตัวอาคารตรงนี้ค่ะ จนมาถึงตรงนี้ยาว ห้าสิบเอ็ด เมตรค่ะ ซึ่งมันก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นการกระจายนักท่องเที่ยวจากจุดที่หนึ่งมาจุดนี้ ในส่วนนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คน แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นในลักษณะของการมายืนแช่อยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นมี movement มีการหมุนเวียนค่ะ ซึ่งก็จะมี เจ้าหน้าที่จัดระเบียบอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่การบริหารจัดการของทางกรมป่าไม้
ยังไม่ทันที่จะเปิดให้บริการก็ดูเหมือนจะมีนักท่องเที่ยวตั้งตารอคอยกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางอำเภอเบตงและองค์การบริหารส่วนตำบลอัยเวง ก็ร่วมกับกรมป่าไม้และหน่วยงานในพื้นที่ ในการดูแลจัดระเบียบเพื่อให้การรับชมทะเลหมอกของทุกคนนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและน่าประทับใจครับซึ่งความสูงของพื้นที่รวมกับความสูงของสกายวอล์กก็ยิ่งทำให้ทิวทัศน์ของการชมทะเลหมอกนั้นกว้างไกลออกไปมากยิ่งขึ้น คาดว่าจะมองเห็นผืนป่าฮาลาบาลา ทะเลสาบเขื่อนบางลาง และถ้าอากาศดีก็จะสามารถมองไปไกลถึงประเทศมาเลเซียเลยทีเดียวครับ
สำหรับตัว Sky Walk ตัวนี้ค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้าง แห่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งใหม่ๆ แปลกใหม่ในแทบ เรียกได้ว่าในโซนนี้ไม่ไม่เคยมี อันนี้เป็นที่แรก ซึ่งนอกจากนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วยังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลเซีย อินโด สิงคโปร์ บรูไนค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็รอรอที่จะเปิดด่าน เพราะว่าอันนี้ถือว่าใหญ่สุดเท่าเท่าที่เขาเคยเห็นและเขาสามารถที่จะมาสัมผัสได้โดยง่าย
คุณผู้ชมคะ Sky Walk ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงมีไฮไลท์ที่สำคัญนั่นก็คือระเบียงทางเดิน ซึ่งยื่นออกไปจากตัวฐานมีความยาวรวมถึง หกสิบสาม เมตรค่ะ และบริเวณปลายของระเบียงชมวิวนี้ พื้นทำจากกระจกใสแล้วก็สามารถมองทะลุไปยังพื้นเบื้องล่างได้ ซึ่งสร้างเสน่ห์สีสันแล้วก็ความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่มาเยือนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่กลับมาติดตามต่อในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะ จุดชมวิว Sky Walk ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนั้นได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มแล้วก็ทุกวัยค่ะ เพราะนอกจากการเดินขึ้นบันไดเพื่อไปชมทะเลหมอกในจุดสูงสุดได้แล้ว ยังมีลิฟต์แก้วที่คอยให้บริการผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้ที่ต้องการได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ เพื่อให้ทุกคนนั้นได้สัมผัสกับแสงแรกของพระอาทิตย์ หรือถ้าหากเป็นเวลากลางวันก็สามารถชมความสวยงามวิวทิวทัศน์ของผืนป่าฮาลาบาลาได้ด้วยค่ะ
เนื่องจากช่วงเวลาในการเดินทางขึ้นไปชมทะเลหมอกนั้น ควรเดินทางขึ้นไปตั้งแต่เช้าตรู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นไม่เกิน เก้าโมงเช้า ทะเลหมอกก็จะค่อยๆจางหายไป เหลือไว้เพียงแต่พื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้สูงอายุ เมื่อเดินทางขึ้นไปอย่างพื้นที่สูง ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดภาวะฉุกเฉินขึ้นได้ตลอดเวลา ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลอัยเวง ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการดูแลนักท่องเที่ยวกลุ่มเปราะบางเป็นอย่างดี รวมถึงมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ได้มาตรวจเยี่ยมที่นี่ครับและท่านก็มีความกังวลว่า อย่างคนที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะมีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็กลัวว่าจะเกิดลักษณะของเอ่อเป็นโรคหัวใจการช็อกอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วท่านก็จะให้เครื่องที่จะใช้ในการตรวจวัดหัวใจคลื่นหัวใจอย่างฉุกเฉินเนี่ยครับมาใช้บริการที่นี่อีกส่วนหนึ่งครับหลังจากที่รัฐบาลได้ประกาศผ่อนคลายมาตรการในเรื่องของให้สถานที่ท่องเที่ยวเปิดใช้บริการได้เนี่ยครับทางอำเภอเบตงเนี่ยเราก็จัดวางมาตรการในเรื่องของการป้องกันโควิดมาก่อนหน้านี้แล้วแหละครับในเรื่องของพี่น้องประชาชนวันนี้นักท่องเที่ยวหลังจากเปิดตอนนี้ได้ใช้เจ้าหน้าที่หลายๆส่วนมาร่วมกันรับผิดชอบครับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อสม มีเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นมีราษฎรอาสาการท่องเที่ยวมีป่าไม้มีตชดมีตำรวจภูธรครับเรามาจับมือร่วมกันในเรื่องของการวางมาตรการเพราะฉะนั้นจะต้องมีการจัดระเบียบจัดระบบแล้วก็มีบัตรคิวที่จะให้เข้าไปอยู่บนจุดชมวิวเนี่ยได้ระยะเวลาจำกัดสักเท่าไหร่แรงต่างเหล่านี้ครับมีการคัดกรองการตรวจโรค มีการวัดไข้มีการทุกคนที่มาที่นี่นะต้องสวมแมสครับ
บนทะเลหมอกเนี่ยเราจะมีทำงานด้วยกันสามหน่วยงานครับผมหน่วยงานแรกก็คือป่าไม้ป่าไม้เนี่ยจะดูแล ทั่วไปก็คือจุดคัดกรอง ตั้งแต่แมสตั้งแต่เจลล้างมือวัดอุณหภูมิแล้วก็บัตร เข้าคิวอะไรพวกนี้ครับแล้วก็โครงสร้างตัวสกายวอล์กเนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ดูแล แล้วก็หน่วยที่สองก็คือหน่วยตชด ตชดในพื้นที่เนี่ยครับตชดเนี่ยจะดูบริเวณรอบๆเรื่องความมั่นคงครับผมแล้วก็อสททเนี่ยจะจัดระบบการจราจรครับผมแล้วก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วอีกหน่วยหนึ่งก็คือหน่วยกู้ชีพกู้ภัยจากทะเลหมอกถ้ามีเคสใหญ่ๆอุบัติเหตุใหญ่ๆเนี่ยจะพาไปโรงพยาบาลในตัวเมืองประมาณยี่สิบนาทีครับผม
คุณผู้ชมครับ แม้ว่าการเดินทางมาอำเภอเบตงในตอนนี้จะยังต้องใช้เส้นทางรถยนต์ในประเทศ ซึ่งใช้เวลานาน แต่ทิวทัศน์ในระหว่างการเดินทางนั้น ก็จะมีจุดพักท่องเที่ยวมากมาย ทำให้การเดินทางมายังอำเภอเบตงนั้นไม่น่าเบื่อ และในช่วงนี้ที่ยังไม่มีการเปิดพรมแดนให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามา น่าจะเป็นโอกาสอันดีของนักท่องเที่ยวชาวไทย ที่จะได้สัมผัสกับความรู้สึกของการชมทะเลหมอก บนสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในอาเซียนได้ก่อนใครครับ
ภูมิใจมากเลย ก็คือได้เพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ตามที่ข่าวที่ออกมามันน่ากลัวนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้ามาจริงๆแล้วคิดอยากจะมาอีก มาครั้งที่หนึ่งก็มีครั้งที่สองที่สามมาตามมาเรื่อยๆค่ะ ถ้าชอบธรรมชาติก็ตรงนี้ค่ะ เบตงธรรมชาติที่สุด
ผมเนี่ยเป็นคนเกิดในพื้นที่ตำบลอัยเยอร์เวงดูภาพรวมแล้วโอเคบ้านเราได้เกิดบ้านเราได้มีหน้ามีตาแล้วก็ชาวบ้านมีกินมีใช้เนี่ยครับคือความภูมิใจของเราแล้วก็นักท่องเที่ยวพูดปากต่อปากว่าไปตำบลอัยเยอร์เวงแล้วไปขึ้นสกายวอล์กแล้ว ชาวบ้านก็มีอัธยาศัยดีอารมณ์ดีครับผม
คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันทะเลหมอกอัยเยอร์เวงได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอำเภอเบตงนะคะ และยิ่งการได้ชมวิวความสวยงามบนสกายวอล์กที่สามารถเปิดมุมมองได้กว้างถึง สามร้อยหกสิบ องศา ก็ยิ่งดูเหมือนว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่นี่ต่างประทับใจ และอยากจะเดินทางกลับมาที่อำเภอเบตงอีกค่ะ ซึ่งชาวอำเภอเบตงเองก็เตรียมความพร้อมในการจัดสรรทรัพยากรที่มีในพื้นที่ให้เกิดความสมดุลและพวกเขายังตระหนักดีนะคะ ว่าการทำให้เมืองเบตงเป็นเมืองที่น่าอยู่ ก็จะยิ่งสร้างงานและสร้างอาชีพให้ตามมาอีกมากมายค่ะ ทั้งหมดนี้นั้นเป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาอำเภอเบตง เพื่อให้กลายเป็นเมืองต้นแบบการพัฒนาที่พึ่งพาตัวเองได้ ตามโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วของรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขนะคะ ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข